สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดิฉันมาดามมอดรายการภาษา PLAZA แหล่งรวมความบันเทิงทางภาษาที่พาทุกคนไปซ่ากับภาษาให้ฮากระจาย <laughs> วันนี้มาดามมอดมีศัพท์ใหม่มาแรงมาเสนอคือคำว่า แอปเบอรี่ แอป เบอรี่หมายถึงผู้หญิงที่มีลักษณะภายนอก สดใส น่ารัก แบ๊วน่าทะนุถนอม แต่ความจริงเรานั้นแอบ จี๊ดจ๊าดเพื่อเข้าใจความหมายที่ดีขึ้นเราไปชมสถานการณ์ตัวอย่างกันเลยค่ะ เราชื่อเบลลาเราเป็นคนน่ารัก เรียบร้อย วันนี้เราจะมาถ่ายรูปลง Facebook น้ำหกอ่ะ อุ้ยพี่เจมส์จีน่ารักอ่ะลมดีกว่า อุ้ยไม่เป็นไรสิกับพี่เจมส์จี แท้จริงแล้วเราเป็นคนแอปเบอรี่แอปเบอรี่ สำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาไปแล้ว หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจความหมายคำว่าแอปเบอรี่แอปเบอรี่ดีขึ้นนะคะ ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรา น้ำแร่ธรรมชาติตาหนองสีสุกเกลสวย เพรียว หุ่นดี บึ้มเหมือนมาดามมอด ขอขอบคุณค่ะ